มาต่อกันที่หมู่บ้านฟูหลงเจิ้นครับ ที่นี่บรรยากาศดีมากๆ เรามาตอนสี่โมงเย็นอากาศก็เลยไม่ค่อยร้อน พอเดินเข้ามาเจอถนนเล็กๆ เต็มไปด้วยร้านขายของกินต่างๆ ขนมพื้นบ้านของฝากน่ารักน่ารัก คือเรียกว่าเดินไปชิมไปเพลินสุดๆเลยครับ หมู่บ้านนี้มีอายุกว่าร้อยปีแล้วนะครับ สมัยก่อนเป็นจุดพักสำคัญทางการค้าริมน้ำ เลยยังคงเห็นเป็นบ้านไม้โบราณเรียงราย สายถ่ายรูปที่นี่ห้ามพลาดครับ เพราะถ่ายที่นี่จะดูแนววินเทจมากๆครับ กลางวันเป็น feel โบราณ แต่พอตกกลางคืนหมู่บ้านฟูหลงเจิ้นคือแบบสวยเกินต้านครับ ไฟประดับประดาสไตล์จีนโบราณส่องไปทั่วทั้งหมู่บ้าน เดินไปก็เหมือนหลุดเข้าไปในหนังย้อนยุคยังไงอย่างนั้นเลย แล้วไฮไลท์ของที่นี่ก็คือน้ำตกใต้หมู่บ้าน ที่มีแสงสีสะท้อนน้ำ บอกเลยว่าโรแมนติกและตระการตามากๆ ใครที่อยากไปดูน้ำตกใกล้ๆ ในหมู่บ้านก็มีทางพาลงไปสัมผัสน้ำตกอย่างใกล้ชิดครับ ในคลิปว่าสวยแล้ว แต่ของจริงสวยกว่าเยอะ นี่แหละครับฟูหลงเจิ้นอีกมุมที่ต้องมาเห็นด้วยตาของคุณเอง